ค่ะวันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะสันเขื่อนวชิราลงกรณ์กันนะคะ ไปกันค่ะ
ไปรถจิ๊บเหรอ
ไปรถจิ๊บค่ะ น่าจะ ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า <laughs> มาพี่น้องมา ขึ้นยังไงแม่ฝั่งนี้ค่ะ
มานี่เลยลูก
อ่ะแล้วหนูจะขึ้นยังไง
อ่ะ
มา
ให้ตายนั่งหลัง
มา
เอาไป
เดี๋ยวนะ จะหาวิธีไปก่อน
ไปยืน โอ้โหแหมแล้วหนูจะขึ้นยังไง
อ่ะพี่ถือไว้ก่อนแล้วพี่จะเข้าไปที่หลังนะ
เดี๋ยวนะ จะนั่งยังไง
นี่ไงล่ะ
ค่ะ
โอ้โห ขึ้นรถของก้าวเท้าซ้ายก่อนเวลาขึ้นแบบปิดอ่ะ
เดี๋ยวต้องมีอะไร safety ป่ะ มีฝั่งเดียว
มาพี่เจี๊ยบ มาพี่เจี๊ยบเร็ว
พี่เจี๊ยบไปพี่เจี๊ยบมาขึ้น
มาเปลี่ยน
เปลี่ยน
เพราะเมื่อกี้
ขึ้นได้เหรอพี่
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยพี่เจี๊ยบขึ้นเลยขึ้นยังไง
มา
ป้าหนูเหยียบไหมเนี่ย หนูยืนโทษนะแม่
เฮ้ยได้เลย
เออไป
อ้าวถอยหลังเฉยเลย
นั่นนี่ รถซิ่ง พี่ต่ายถือไหมคะบรรยายไป
เดี๋ยว ยังทรงตัวไม่ได้แป๊บนึง
นี่
โอ้ยอากาศดีดี
บรรยายไปค่ะ
นี่เรามา
ค่อยๆช้า
ทองผาภูมิกาญจนบุรีกันบ่อยมากนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ ผ่านไปผ่านมาผ่านแล้วก็ผ่านอีกครั้งนี้น่าจะ ได้โอกาสที่ดีที่เหมาะแล้วค่ะ
นี่ค่ะเจ้าถิ่นทองผาภูมิ
เจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นไม่หลบเลยนะเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นนู่นไงป้ายพี่ต่ายป้าย
ๆเดี๋ยวต้องไปนู่นชี้นู่น
โอ้ยเสียดายเนาะ
เขื่อนรัชกาลที่10เขื่อนวชิราลงกรณ์
ผู้โดยสารรอรถ
ไม่ได้ไปถ่ายรูปใกล้ๆ
เขื่อนรัชกาลที่10นะคะ
เขื่อนวชิ
ผู้โดยสาร
มีคนโบกค่ะมีคนโบกรถ
ราลงกรณ์รัชกาลที่ 10
มีคนบอกค่ะ
คน
ค่ะ
เจอแต่แก๊ง
โบกค่ะเก็บหน่อย
มีคน
แล้ว
ค่ะ
โบกรถ
มา
มาค่ะตามมาค่ะตามมา ไม่ค่ะขึ้นนี้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เขาไม่ให้เราไปอ่ะ
ขึ้นเนิน
ไปได้ไหมแม่
6 โมงไม่น่าจะได้แล้วล่ะ
จริงเหรอขอเขาดิ
เดี๋ยวลองไปถามเขานะ
ไป
นั่นไงปูน
นั่นไง
ขับเข้าไปได้แล้วไอ้ปูนไปนู่นแล้วเหรอ
ปูนเข้าไปแล้วน่ะโอเคปูนมันไปเคลียร์ไปปิด
เ
มาเร็วๆค่ะ
ไปเร็ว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 ขึ้น
ไปเร็ว
เอามา
นี่ข้างหน้านั่งได้นะข้างหน้าได้อีกคนนึงนี่
เนี่ยนั่งหน้าได้อีกคน
แอน นี่แอนนี่ทางนี้
มาแอนมาขึ้นฝั่งพี่
ยืนก่อน
มีทั้งความวุ่นวายและความวุ่นวาย
ยืนก็ได้นี่มายืนด้วยกันนี่นี่เอ็มยืนตรงนี้
เอ้ยอย่าพึ่ง
นั่งระวังระวังตรงนี้นะ
โอ้ยแอน
ยืนหรือนั่ง
อย่าพึ่งนั่งดีๆโอ้โหขาค่อมโห
เอาขาคอมพี่นุไปเลย โอเค
คอยตกคอยตกมองนั่ง
เดี๋ยวแม่มันรับน้ำหนักไหวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหได้ค่ะ
ได้ค่ะ
รถถังอะไปรถถัง
ไปเลย
จักน้อยข่อยจะยิงปืนละเนี่ย โอ้ยระวังผมตีหน้าเลยเอ็มเข้าแบบ ลืมให้พี่เจี๊ยบถักเปียให้เนาะ
โอ้เอาตรงนั้นแหละพี่
อ๋อนั่นอ๋อคันปูนไปนู่นเนี่ยน่ะ
อ๋อปูนค่ะปูนไปเคลียร์ข้างหน้าแล้ว
ขอบคุณเด้อขอบคุณ
แน่ช่วยเต็ดคนขับด้วยนะคนขับอ่ะ
หาเอาเลย
นี่คนขับกิติมศักดิ์นี
คนขับ
เลย่
ป้ามอนนะคะนี่เจ้าของรีสอร์ทภูกลางฟ้า
ข้างหลังไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่เด้นี่เด้เออ
ข้างหลัง เห็นไหม
เห็นไหมคะเนี่ย
โอ้โชว์เหม่ง shading มาแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้นะวันนี้นะ
<laughs>
ข้างหลังไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ไงแอน
โอ้เย็นข้างหลังนู่นน่ะ แอนหนี
เปียโชน่า
เห็นแต่หน้าตัวเอง
<laughs> สนุกมากบรรยากาศอย่างนี้
อุ้ยอากาศเย็นดีจังเลย
เย็นไหมคะพี่ต่าย
เย็นค่ะ
เห็นไหมคะ
อากาศสดชื่นมากเลย
คือ
ถ้ายืนอยู่เฉยๆไม่นั่งรถไม่อะไรมันก็
แอนจับกล้องดิ
อากาศดี
แอนจับให้ไปโดนข้างหลังด้วยมีกล้องหน้าอยู่นะ
มือบังอย่ามืออย่าบังนี่แหละ โอเค
เห็นไหมล่ะ
โอ้มันหน้าใหญ่แบบ
<laughs> ยกขึ้นดิ
โอเค มาดูเขาข้างหน้าดีกว่าค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งดูหน้าเลยกลัว เออดูเขาไหม
ก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เกิดบ้านฉันเองบอก
เขื่อนบ้านเราเองเขื่อนบ้านเราเอง
เกิดบ้านเราเอง อำเภอดอน
พาพี่ต่ายมาเที่ยว
บ้านใครอ่ะบ้านใครอ่ะ
บ้านนัวพาพี่ต่ายมาเยี่ยมเที่ยวชมเขื่อน เขื่อนรัชกาลที่10 นะคะ
โอ้ ย
ได้
อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นสันเขื่อนกันนะคะ
<laughs>
สนุกมากเย็นมาก
ดูการปิวของหัวนะคะ
ตอนนี้ดูสันนี่ไปก่อน โอ้ยตายแล้ว
รถจิ๊บนะคะรถจิ๊บโอ้ย
โอ้ยลงเนินลงเนิน
เนินค่ะ
เบาเบา ครับผม
เดี๋ยวเราจะเห็นป้ายเขื่อน
เอ้ย
โอ้
เห็น แล้ว
my god ตรงนี้สันเขื่อนสวยมากนี
หน่อย่ นะ อีด
อากาศเย็นนะคะ
อากาศเย็นน่ะ เป็นไงล่ะตอนแรกเริ่มใส่เสื้อมาแล้วร้อน
พอเวลานั้นเราต้องเอาไอ้นี่ไปวีล็อกกับไปตอบ
เอาเราไปขึ้นไป
ไปถ่ายรถใช่ เราไม่เมา
รับรองไม่เมาไม่มี
เมาแน่ มีแต่สถาน
ไม่เมาแต่หวาด
จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ไม่เมาแต่หวาดเสียวนะ เหมือนเราเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งไหมนุ๊ก
นานมากแล้ว
แต่นานมากแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างในโน้นเดี๋ยวเราจะขึ้นเนิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรก็ตา
แมงระวังระวังแมงเข้าตาเด้อ
นี่ไง
ต้องใส่แว่นตา
โอ้โหมองไม่เห็นป้ายเลย
ปั่นจักรยานเนี่ยโอ้ย นี่ไงปั่นจักรยานต้องใส่แว่น
เนี่ย นี่ป้ายเขื่อนป้ายเขื่อน
ลิงด้วยเนาะ
มีโรงไฟฟ้า นี่ไงเขาไม่ได้ปล่อยน้ำเนี่ยเขาเก็บน้ำไว้ตรงนี้
จริงเหรอ
เอง
เราจะขึ้นสันเขื่อนกันแล้วนะคะ
จับนะคะ เราจะขึ้นสันเขื่อนแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่เราจะขึ้นสันเขื่อนแล้วนะคะ โอ้โหแอน
หันไปทางนู้นด้วย
เราจะถึงหน้าผานะคะ
แอนซ้ายหน่อย ยกโค้ง
แอนยกแอนยก แอนไปทางซ้ายเลยแอน
เห็นถนนไหม มาไป ใช่ค่ะถึงแล้วนะ
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลย
มีคนบอกด้วย
ใครอะโบกอะสวย
ถึงแล้
ตายแล้ว
ว
ต่าย อรทัย
โอ้ยลุกสุดๆ
นี่ค่ะวิวหลังเขื่อน
โอ้
โอ้ย แอนถือไว้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่ลงก่อนอย่าเพิ่งนะ
หัวหนู
มาได้ยังไงพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเป็นเพื่อนคุณนะตอนเช้าอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวตามกลับไปรับ
ถึงแล้วนี่ไง
จริงๆเราเคยมาแล้ว
นานแล้ว
แต่นานมากแล้ว
คุณถ่ายหน่อยมาดิ
อ้าวมาถึงแล้วลงเลยค่ะ
โอเค ลงพร้อมกันไม่ได้ ไปเอ็มลง
ตอนนี้ขาจังอะค่ะ
ตอนนี้ขาจังด้วยนะ
ก้าวเลย ใครขายาวก็โดดได้นะ
เจี๊ยบขาสั้นเว้ย
<laughs> เอาพี่เจี๊ยบเอา
เจียวระวัง
บอกขาจังขาจังคือขาชาเหรอ
ใช่ค่ะ
เน็บกินบอกพี่เจี๊ยบ อุ้ยขออนุญาตเหยียบเบาะนะคะ
ปูลองเอาออกเลย
ขอบคุณป่ะนี่ดูพี่ตาหันหน้าลงดิ
ใช่ โอ้โหพี่ตายหันหน้าลงสิเอาไหม
เอาใหม่
โธ่
เอาใหม่นะ โอ้ยแม่
ขาขวาลง ขาขวาลงเลยนะ
เออยังไงมาหันหลังลง
ลง ลีลาปกติมันก็ต้องก้าวลง
นี่ไปตรงป้ายเขื่อนหน่อย
โอ้ย
บนหน้าผานี้นะคะจะมีลิงนะคะ
ก็ใช่ เขาบอกว่าข้างบนนี้มีลิงด้วยนะคะ แต่ว่าป่านนี้คงเข้านอนแล้วมั้ง คงไม่เห็นแล้ว
ไม่มีลิงเลย
ตอนนี้ลิงหลับ ลิงหลับนะ
ไปดูสันเขื่อนไหม
ไป
บรรยากาศสันเขื่อน
ดูสันเขื่อนกันค่ะ โอ้ยผมเนี่ย สระนวดมาอย่างดีนะแม่ตอนนี้
มันติดกันใช่ไหมมันพันกันใช่ไหม
พัน พันกัน
นี่สันเขื่อน โหบรรยากาศสันเขื่อนสวยไหมคะ
เนี่ยไม่ไปถ่ายมุมนั้นมุมไก่ ตอนนั้นที่เขาเรียกเขาแหลมเขานี้
อันนี้เราอยู่บนนี้เราจะมองเห็นยอดเขาแหลมด้วยนะคะ
นู่นไง นู่นไงเขาแหลม
เมื่อก่อนนี้ชื่อเขื่อนเขาแหลม
อ๋อ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวชิราลงกรณ์แล้วก็
เดิมที เป็น
เขื่อนตรงท่าม่วงเป็นเขื่อนแม่กลอง
ใช้ชื่อว่าเขื่อนเขาแหลม ค่ะ ปัจจุบันก็ใช้เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์
เขื่อน เขื่อนท่าม่วงตอนนั้นเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์
ค่ะ
เป็นเขื่อนแม่กลอง
อืม
วชิราลงกรณ์มานี่ ไปรวมกัน
อืม
จาก เขื่อนศรีนครินทร์กับเขื่อนวชิราลงกรณ์ออกไปไหลไปก็ไปจดกันก็เป็นเขื่อนแม่กลอง
ค่ะ
ที่ท่าม่วงออกไป
ค่ะเราได้ความรู้ด้วยนะ <laughs> ตั้งแต่ดั้งเดิม
เดินดูค่ะเดินดู
เดินดูเดินดู
ด้วย
นี่ได้ความรู้แล้ว
ไปค่ะ ไปค่ะ
ได้ความรู้แล้วผู้จัดการ
สนุกแต่ก็มีเนื้อหาสาระด้วย
เนี่ย
อ่ะทางนี้เขาทำอะไรกัน
ทางนี้ก็ทำอะไรกัน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
กุ๊กปิ๊บ ให้ยังกัน
หันหลังไปฝั่งนู้นแล้วหันหน้า
มองเห็นไหมล่ะ
เห็นเห็น
โอ้ยตอนนี้ผมแบบ
ผมพัน
หันหน้าไม่ได้ สวยไหมสวยไหมพี่นิ่ม
สันเขื่อนสวยไหม
สวยค่ะ
ไม่หมายถึงรูปอะสวยไหมสันเขื่อนอะสวยอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยเดินไปถึงนู่นเนาะแต่เขาปิด เออ
เออเออเลิศเลิศ
เออเริ่มเป็น
<laughs> ส่องไฟ
อ่ะ
งานเริ่มเป็นงานเริ่มทำงานแล้ว
ให้ด้วย
ได้เลย
อ่ะ
หนูอย่าลืมแทง 11096เด้อ
<laughs> เออ
โอเค อ่ะแล้วก็ต้องแอคถ่ายรูปด้วย <laughs> เดี๋ยวเรา <coughs> เดินไปฝั่งโน้นกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้ก็หลายๆคนก็คงจะเห็นเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ ผ่าน ภาพเคลื่อนไหวของเรานะคะ บรรยากาศดีบอแต่อยากบอกว่าทุกคนที่มานี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เนาะอากาศเริ่มเย็นด้วยเสื้อกันหนาวได้ทำงาน <laughs> จากที่ใส่ร้อนๆในช่วงกลางวัน เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกันค่ะ
เผื่อเขาถ่ายเราไว้เราจะได้บอกว่าฝั่งนี้กำลังเตรียม
ไม่ต้องใจละ
ฝั่งนั้นเป็น <coughs> ฝั่งนู้นเป็นโรงไฟฟ้า
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง ฝั่งทางนี้ อ้าวเห็นอีเกิ้งพร้อมไหมคะ
เออไหนอ่ะเออ
กำลังสวยเลยเด้ อีเกิ้งอีเกิ้ง
นี่จะบอกว่าตอนเด็กๆเรามาจับตั๊กแตนกันบนสันเขื่อนเนาะ
โอ๊ยอย่ามาพูดอย่างนั้น เคยกินเหรอไม่เคย
มาจับตั๊กแตนไปสัน
ฮะ
กินหรอกตั๊กแตน
เขื่อน
ไหนดูซิ
จับตั๊กแตนอยู่สันเขื่อน
อ่ะคนจับตั๊กแตนอยู่สันเขื่อน เมื่อไหร่คะ
ตอน
เล่าให้ฟังหน่อย
8 ขวบ
ที่ไหนอ่ะที่ไหนที่ไหนเหรอตั๊กแตนคือตัวอะไร
ถู
เมื่อก่อนนะคะตอนเด็กๆ8-9 ขวบเราสองคนมาจับ
ค่ะ
จับตั๊กแต
ตั๊กแตนบาตะกร้าที่สันเขื่อนนี่แหละเป็น
น
ค่ะ
กระสอบเลย
เหรอไปทำอะไรคะ
ค่ะเอาไฟล่อค่ะเอาไปกินค่ะ
เอาไปกินค่ะ
โหกินเยอะจนเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
ทอดกรอบๆมันเยี่ยมมาก ถึงหุ่นดีกันทั้งคู่กินมาตั้งแต่เด็กเยอะมาก
อุ้ย จับตรงไหนอะ
นี่ไง
ฮะแล้วมันอยู่
เอาไฟ
นี่
ตรงไหน
ล่อ
เอาไฟล่อเสร็จแล้วมันจะบินมานี่เลย
เหรอ
แล้วก็จะบินค่ะบินมาก็จับนะคะ
พี่คะไม่ได้ตัวเดียวนะคะกวาดเลย
สีม่วงไหมพี่ไฟสีม่วง
แหม
เออ
อยากเล่น
ไม่แล้วก็ไฟไอ้นี่ด้วยไฟนี่แหละมันมาเอง
ไฟสปอตไลท์สปอตไลท์สีส้มๆ
ใช่
ดวงกลมๆติดกับ
มันมาเอง
ใช่ไหม
แบตเตอรี่เอามาวางมันก็จะมา
แล้วมันไม่ได้มาตัวเดียว
เออ
มาเป็นฝูง
มันมาเป็นฝูงเสร็จแล้วกวาดอย่างนี้เลย
เออเอา
เอาไปเป็นกระสอบปุ๋ยแบบสีขาวๆอะ
<laughs> เดี๋ยวก็ได้บรรยากาศแล้วนะ
ใช่แค่ตรงนั้นเองอะเสียงกรี๊ดกราร์ดนะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศกัน
เดี๋ยวเราไป
ไม่ทันเด้อ อืม
ดูวัยรุ่นเขากำลังถ่ายรูปจะโดดกัน
อ้าวพี่นิ่มได้ ไปยังคะ
คือมาหรือไปเที่ยวที่ไหนก็อยาก
เอาใหม่เอาใหม่
ทำเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ย
พี่นิ่มได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวนะ คุณบอก พอหนึ่ง
โดดแล้วก็จมปวดแข้งปวดขาสินะ
แล้วสองค่อยโดด โอเคไหมคะหนึ่งสอง
ไปค่ะไปดูฝั่งนู้นค่ะดูเอสนะคะไม่สนใจใครเลยค่ะ
เออถ่ายรูปเนี่ยสวยเนาะ นานๆทีมาเนี่ย นี่นี่นี่
เนี่ยดื่มข้างล่างลงถ่าย ไปไหนล่ะ
เอานี่ไงก็จะได้มองเห็นความลาดชันว่าสูงแค่ไหน
อ๋อ
อ่ะ คือ ตากล้อง ไม่สามารถข้ามมาได้ก็เดินอ้อมมาอ้อมไปเลยค่ะ
ตรงนี้สว่าง
สว่างมีไฟ
นี่ไง
คือตอนนี้เขื่อนเป็นของเรา มีแต่เราจริงๆนะเนี่ยตรงนี้
ปิด6 โมง
ปิด6 โมง แต่ว่าช่วง ฤดูหนาวมันก็จะมืดเร็วหน่อย สัก5:30อ่ะ ตะวันตกดินไปแล้วค่ะมืดแล้ว
นี่
สูงมากเลยเนาะ ปกติเคยเห็นไกลๆแล้วพอมาเห็นใกล้ๆแล้วมันสูงแล้วมัน
บรรยากาศ กลัว
สูงมาก บางความรู้สึกก็ อู้ต่อการตาแต่พอมาเห็นใกล้ๆแล้วบางที บางความรู้สึกมันก็เกิด ตาย่าน <laughs> นี่ อย่างลึก
ข้างล่างก็ลงได้นะ
แบบลึก โอ้ยวิ่งสัก รอบสองรอบเนาะ
ไปเที่ยวหน่อย
แม่
พอดีกำลังตอบไอ้นี่พวกเนี่ยใบไปถึงไหนแล้ว
โชเฟอร์กิติมศักดิ์นะ
นั่นนั่นนั่น
มืดค่ะมืด
มืดเลย
มืดค่ะ
มันมืดแล้วแสงไม่มีแล้ว แสงไม่มีแล้วไม่เห็นอะไรเลย
แสงสวย
เจ้าของ ที่พัก ภูกลางฟ้านะวันนี้ไปทำธุระที่เมืองเสร็จแล้วก็ โหยังไม่ได้พักเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> ต้องพาลูกหลานมา
ดีใจ
มวน
ขับรถเที่ยว
ค่ะ
บนเขื่อน สำหรับหนูตาย
โอ้ยขอบคุณหลาย
โอ้โหแล้วก็ผู้จัดการ
นี่ไง
ๆโอ้ กลับแล้วนะคะอันนี้ลงจากสันเขื่อนแล้วค่ะ
<laughs> แอน <laughs> นี่ไงไฟ
เออ อ้าว
นี่ไงเดี๋ยวเจอไฟอีกรอบ <laughs> นี่ไงให้ดูยอดเขา
ชอบจังเลย
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมากมาก
นี่
สามสาววิ่งลงมานะนู่นน่ะ
<laughs>
โอ
เป็นตะจอยแต่ว่า
้ย โอ้ย แม่ปล่อยเบรกปุ๊บหงายหลังเลย
ต้องเป็นว่าหวานบานแรงสมควร
แต่วิ่งลงอ่ะไม่เหนื่อยหรอก วิ่งขึ้นนี่สักรอบนึงแค่นั้นแหละจะถึงหรือเปล่าเด้อข้างบนเป็นไงจ๊ะสาวๆ
ไปเป้าไปเป้า
จะวิ่งไปเลยใช่ไหม
อย่าไปคันนู้นนะ
พี่เจี๊ยบ
ไปคันหลังนะ
โบกรถปูนไปนะบ๊ายบายโบกรถปูนไปนะ
ไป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  คันหลังเลยจ้า
รอคันหลังเลย
เอ็ม โบกคันหลังไปนะ
เอ็มมึงจะถึงอยู่แล้ว
เขาเรียกแล้วพี่เกียวเรียกแล้ว
ไป แล้ว
บรรยากาศสุดยอด
กลับไปคอยเขา
วิ่งขึ้นอีก ไม่ขึ้นด้วย
โอ้ยอย่างนี้ต้องมีเพื่อนวิ่งอ่ะวิ่ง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 
เออถ่าย ใส่แว่นน่ะ
โต้ลมแต่บอกโต้ลม
โต้ลม
เดี๋ยวรอแสงไฟ
มองไม่เห็นเลย นี่ต้องขออนุญาตใส่แว่นนะคะเพราะว่าแมงเยอะมาก
<laughs> โต้ลมขนาดนั้น
โต้ลมขนาดนั้นเดี๋ยวแมงเข้าตา
ทำไมเข้า
อันนี้
นี
ตา
แว่นตาก็ของเขา
่ถนนด้านหลังถนนด้านหลัง
แว่นตาก็ไม่ใช่ของตัวเอง ยืมของแอนนี่แอนนี่แอนนี่อยู่ใส่อะไรแอนนี่
เออ
โอ้ยเจ้าหน้าที่ห้องพักอยู่นี่หมดเหรอ
ไม้เซลฟี่นั่นแหละพี่
เฮ้ยหนูระวังมือถือร่วงนะ
ไม่รู้ว่า วิ ย
เอ้ย เห็นไฟแล้วนะเห็นแต่เงา
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก็มีไฟ นี่
อากาศแบบว่า
อากาศเราสุดยอดมากเลย
เดี๋ยวถึงข้างหน้าเดี๋ยวจะ
ได้สัมผัสความหนาวแล้ว
ขอบคุณพระเจ้าจะเพิ่งกินนะ
ได้เดี๋ยวขอบ
ได้สัมผัสความหนาวแล้ว คนขับเตรียมพร้อมไม่เห็นเหรอ
<laughs> ดูคนขับสิใส่ตั้งผ้าพันคอ
ถ้ามันพอรู้หมด
นี่ตรงนี้มันแสง
ใส่แว่น
แสงมันสวย
อย่าเพิ่งเอาลงนะ
ก็รู้ว่าหนาวแน่
โอ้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 
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เขาหน่อย แอนบัตรอยู่ไหนแอน
เอาขึ้นอย่างนี้แล้วกัน
เออเอาขึ้นกัน
บัตรอยู่ไหน
ขอบคุณนะค
คืนบัตร
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแอนเอาบัตรคืนพี่เขา
ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ นี่เราก็จะเห็นป้ายเขื่อนข้างหลัง
ได้
นี่ไง
เย้
ไม่เราก็จะเห็นกลับหลัง <laughs> สองคันคันนี้ด้วย
รถคันหนึ่งป่ะ รถเราคันเดียวหรือสองคัน เราจอดที่นี่เอาจอดไว้
อาจารย์ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปแต่เราจะนั่งไปตลาดกันแบบนี้เลย
คันหนึ่งใช่ไหม โอเค
ค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์แล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้ามาจากนั้น 5 กิโลมาถึงอำเภอทองผาภูมิเดี๋ยวเราจะเข้าไปตลาดค่ะ เดี๋ยวสิพาไปย่างตลาดแลงกัน
มีหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
ไปหาบัวลอยไปหาบัวลอย
ตอนนี้กี่โมงทำไมต้องไปหาบัวลอย
อยากกิน
ตอนนี้ 6:45
บัวลอยก็เป็นเพื่อนย่า
บัวลอย
จะไปหาของกิน บ้านนี้ก็หามุกนะคะ นี่วะเนาะทุ่มหนึ่งใช่ไหมนี่
ฮะ
โอ้
อะไรนะ
นี่ขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อ อะไรนะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
มาไก่ปะนี่นะ
โอเลี้ยงทองผาภูมิแซ่บ
นี่ โอเลี้ยงของภูมิอร่อย
ร้านนั่นสิ
ร้านตะแปะอะไรนะแปะนั่นแหละ
ร้านแปะอะ
ไปจ๋าเจ็บหนักการันตี
เหรอตลาดทองผาภูมิแล้วนะคะ อันนี้เราลงมามืดไปหน่อยเนาะ ตลาดวายหมดแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำเต้าหู้อยู่ สั่งน้ำเต้าหู้ไปกินดีค่ะ
กินรอบ
เอาไหม แม่กินอะไรไหมคะ
เธอเอาน้ำขิงปะล่ะ
ไม่บางคนอาจจะไม่กิน เอ๊ะ
เอ๊ะ
กินไหม
โอ้โห
พี่นิ่ม ขอพี่นิ่ม พี่นิ่มเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล เอ๊ะใส่ทุกอย่าง
พี่แต่เอาน้ำขิงไหม
เดี๋ยวกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะกิน อันนี้เขียวๆนี่ชาเขียวนะไม่ใช่ใบเตย แอน อันนี้กินไหม อ่ะอันเขียว
พี่ต่ายสั่งแล้ว
เอางาดำด้วยใช่ไหม
เอาสังขยาไหม
หวานไหมคะงาดำ
หวานน้อย
สังขยาอันไหนข้าวเหนียวสังขยาหรือขนมปังสังขยา ขนมปังสังขยา
เอาบ่ค่ะบ่
จะบอกว่าลงมาตลาดวายหรือร้านน้ำเต้าหู้ร้านเดียว
หมายถึงว่าอุตส่าห์
ของนิ่มสั่งยัง
รู้ อุตส่าห์โฆษณาไว้น่ะนะ
เออตลาดวายค่ะ
ขอโทษด้วยค่ะลงมาว่าท่านตลาดอีหลีโอ้ย ไว้หมด สะเดาไหม
มีที่บ้านซื้อไปแล้ว เอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ รู้สึกว่าขนมหวานจะเยอะแล้ว ตอนนี้กำลังท่อง ทองผาภูมิยามค่ำคืน
นี่
ค่ำคืนอีหลีอ่ะ
นี่ผ่าน
อันนี้นี่โรงเรียน เราเรียนประถม
ที่โรงเรียน
26.5 องศาเซลเซียสนะ
ผ่านอุตุ ผ่านกรมอุตุ
นี่กรมอุตุนะคะ
ผ่านสถานีตำรวจ
มีเด็กแว้นข้างหลังสองคน
ใครอ่ะ
แว้นตามมา
คุณ
สถานีตำรวจนะคะ
สวย
แม่อย่าเลยโค้งนะ
เดี๋ยวทิ้งโค้งให้สวยเชียว
นี่
โอ้นี่คนขายเมี่ยงเลย
เมี่ยงปลา
ได้ยินฮอดเสียงจักรจันทร์เนาะ ใช่ละอันเมี่ยงก็บัวร้อยเมีย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก็พาไปหาบัวลอย
ตามหาบัวลอย
ตามหาบัวลอยน้ำทองกับภูมิ
ตามหาบัวลอย
ขายก่อนนะไม่แน่ใจเพราะว่าวันนี้มีงานแต่งไง
อันนั้นน่ะสิ
มีงานแต่งเขาก็จะไม่
เงียบทั้งทองของภูมิ
ไปงาน
คือวันนี้เราไปแบบสุ่ม ตลาดเราก็ไม่คิดว่าจะวายเร็วขนาดนั้น แต่เราก็ได้น้ำเต้าหู้กับขนมหวานมาอยู่นะ แล้วเราก็บอกว่าเราอยากกินบัวลอย ตอนนี้ก็มีอีกที่หนึ่ง
เพื่อนยาเพียง
แต่ก็ มาวัดดวงกัน ว่าเขาจะขายเหมือนทุกวันไหม
ไปจังหวัดเลยก็ไม่ได้กินน้ำเต้าหู้2 วันใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
ไปจังหวัดเลยอ่ะ ไปด่านซ้ายอ่ะกินน้ำเต้าหู้มา2 วันแล้ว
บัวลอยไม่ขาย เออ ไป
มีหอยทอดตรงนี้
หอยทอดใครกินหอยทอดบ้าง
ไปกินหอยทอดบ้าง
อร่อยป่ะแม่
พอได้
เออ
อ้าวปิด เออไม่ปิดปิดเปล่าปิดเปล่า
เข้าบ้านเดี๋ยว
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไม่ปิดด้วยไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ไปก่อนเข้าบ้าน
ปิดปิดปิด
ปิด
ปิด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 นี่นั่น
นี่ไงปิดแล้ว
โอ้ยร้านหอยทอดกระเปียน
เข้าบ้านแล้วหอยทอดก็ปิด
กลับไปกินไข่เจียวอยู่บ้าน
โอ้
หลบลูกหลบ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 โอ้
ยเอาลบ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 
เอ
ยเจ้าถิ่น
ลบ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 
อ
รถไม่มีเบรกนะ
ลบลบ รถเขามีเบรก
เปลี่ยนข้างหน้า
เออ ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
สังประจันโฮมสเตย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ้นป่ะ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 
พ้นพ้นพ้น
ไม่พ้นไม่พ้น
พ้นป่ะพ้นป่ะ
ไม่พ้น
พ้นไหม
พ้น
พ้นไหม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 ว้าวเฮ
พ้นพ้นพ้น โอ้โห
กระถาง
้
ถึงบ้านแล้ว
คนละกระบอกถึงบ้านแล
กระถางผู้ใหญ่เมก
้ว
เอ๊โอ้พระจันทร์สวย้มากแม่เบรกเบรก
เฮ ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล
เบรก
เบรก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 ้เบรกเบรกเบรก
ว